สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูการทดสอบประดับ 92 วงกันนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับ ประดับ 50 หรือเซตพิษนะครับผม จะเป็นไงรับชมกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ดูผลการทดสอบไปแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเซต50 นะครับ จะสามารถปิด damage พระได้ไวกว่า แน่นอนครับ ซึ่งมาจากเซตพิษหรือผลจากการโดนพิษเผานะครับ แต่ว่าถ้าเรามองเข้าไปลึกๆแล้ว เราจะเห็นได้ว่า damage ที่มาจากการตีนั้นของเซต90 นั้นแรงกว่าครับผม ผมจะมาขยายให้เห็นกันนะครับ คือผมได้ใช้ skill Sonic Bow กับตีธรรมดานะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ Sonic Bow Sonic Bow นั้นมี damage ที่เรียกว่าใกล้เคียงกันครับ เทียบเท่ากันได้เลย จากเราจะเห็นได้ว่ามันจะมี damage ของ skill ขึ้นมาประมาณ 50,000 กว่านะครับ ซึ่งพอๆกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันครับ ก็คือ damage การตีธรรมดาครับ เราจะเห็นได้ว่าเซต90 นั้น จะตีธรรมดาถ้าติดคีย์นะครับ จะทำ damage ทั้งหมด 4,716 แต่ว่าถ้าเป็น damage ขาวนะครับ จะทำ damage 9,371 ต่างจากประดับ 50 นะครับ ที่เมื่อติดคีย์จะทำ damage เพียง 2,747 และ damage ขาว 6,963 ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า damage ที่แท้จริงแล้วเซต90 จะแรงกว่าครับผม เพียงแต่ว่าเซต50 จะได้เปรียบจากการเผาของพิษนะครับผม จากผลสรุปของเมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้เล็งเห็นถึงข้อดีของทั้ง2เซต ผมจึงได้คิดอีก1เซตขึ้นมาเป็นเซตผสมระหว่าง2เซตนั้นครับ ก็คือ ใส่เซตพิษนะครับ แต่ว่าเราใส่ประดับ 90 ด้วย1ข้าง แล้วอีก1ชิ้นเราไปใส่ที่ชุดเกราะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะใส่ที่ส่วนไหน แต่ว่าที่ผมใส่ตรงรองเท้านะครับ เนื่องจากว่า ชุดม่วงของผมนั้นบวก6แล้ว มีแค่รองเท้าที่ยังบวก4กับอีก1เหตุผลครับ คือ รองเท้าเป็น M reduction ครับ ซึ่งผมมองว่าผมต้องการ P reduction มากกว่าครับผม ก็เลยใส่เป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งการที่จะใส่เป็นอย่างนี้ก็จะทำให้ได้ว่าเราจะได้ตีแรงด้วยครับ และเราก็จะได้เซตพิษด้วยทำให้เราได้แรงคูณ2ครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทดสอบเปรียบเทียบกับอันเก่าให้นะครับ หลังจากที่ได้เห็นผลของการทดสอบแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเซตนี้คือเซตที่สามารถปิด damage ได้ไวที่สุดครับ เพราะว่าได้ทั้ง damage จากเซตพิษหรือเซต50นะครับ และก็ได้ความสามารถในการตีแรงจากประดับ 90 ด้วยครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่า skill ของ Sonic Bow นั้นมีความแรงมากขึ้นนิดหน่อยครับ เนื่องจากว่าเราได้ค่าเจาะเกราะที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเราจะเสีย damage จากการตีธรรมดาไปเล็กน้อยครับ ประมาณจาก 9,000 เหลือประมาณ 8,400 หรือ 8,600 เนี่ยแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ทดแทนมานะครับก็คือเซตพิษครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้นำเซตนี้นะครับไปทดสอบกับการลง QM การใช้จริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเป็นเซตที่แรงจริงครับ สามารถทำ damage ได้มากที่สุดของตี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของข้อเสียนะครับ ก็คือเรื่องของตัวบางลงนะครับ จากที่ผมได้ไปลองลงเล่นมา ผมยัง ไม่ได้รู้สึกว่าตัวบางลงขนาดที่ว่า สู้ลำบากเล่นลำบากครับ ยังรู้สึกเหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่า ผมอาจจะยังไม่เจอวิสาที่โหดหรือของใกล้เคียงกับผมนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมตีบวกรองเท้าขาวบวก6ได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ห่างจากรองเท้าเมอร์ฟี่บวก4ครับ ซึ่งจากการผลการทดสอบทั้งหมดนะครับ ผมจะสรุปได้ว่า เซตล่าสุดที่ผมทำการทดสอบนะครับ หรือว่าเซตพิษที่บวกประดับ 91 วงนะครับ จะเป็นเซตที่สามารถทำ damage โดยรวมได้ดีที่สุดครับ จากการติดพิษและก็การตีธรรมดาครับ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆต้องการเซตที่ สามารถตีธรรมดาได้แรงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเซตประดับ 92 วงนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการเซตที่ใช้ skill Sonic Bow ได้แรงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเซตประดับ 90 บวกประดับ 50 นะครับ จะทำให้ได้แรงที่สุดครับผม สำหรับคลิปนี้จบลงไปแล้ว ถ้าหากใครชื่นชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากให้ผมทำการทดลองแบบไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ